รับกันครั้งแรก AstraZeneca ชี้วัคซีนอาจมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับเลือด รายงานดังกล่าวเกิดขึ้นในคดีฟ้องร้องแบบกลุ่มในสหราชอาณาจักรถึงผลข้างเคียงหลังรับวัคซีนโควิด-19 โดยบริษัท AstraZeneca ที่พบภาวะลิ่มเลือดอุดตันจนทำให้มีผู้เสียชีวิต Covishield ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทอังกฤษ สวีเดนโดยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยออกประเทศอังกฤษและผลิตโดย Serum Institute of India มีการบริหารงานอย่างกว้างขวางในกว่า 150 ประเทศรวมถึงสหราชอาณาจักรและอินเดีย การศึกษาบางดำเนินการระหว่างการแพร่ระบาดพบว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพในการป้องกันไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้ 60-80% ก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลกยืนยันว่า Covishield อาจมีผลข้างเคียงที่คุกคามถึงชีวิตได้ มีรายงานเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่หายากมากที่เรียกว่า Thrombosis with Thrombocytopenia Syndrome ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติและรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับจำนวนเกล็ดเลือดต่ำได้รับรายงานหลังการฉีดวัคซีนด้วยวัคซีนนี้ ไทยรับทราบข้อมูลเบื้องต้น ด้านนายแพทย์สุรโชค ตั้งวิวัฒน์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข กล่าวว่าผลข้างเคียงจากการรับวัคซีนโควิด-19 ของบริษัท AstraZeneca ก่อนหน้านี้บริษัทก็ได้มีการแจ้งข้อมูลที่เป็นวารสารทางการแพทย์ออกมาตั้งแต่ในช่วงที่มีการอนุญาตในลักษณะฉุกเฉิน EUA แต่ในขณะนี้มีการอนุญาตใช้โดยทั่วไปแล้วจึงมีการเก็บข้อมูลผลข้างเคียงในลักษณะที่เป็นหลักฐานรวมถึงมีเรื่องของการฟ้องร้องดังกล่าวด้วย สำหรับประเทศไทยข้อมูลจากกรมควบคุมโรครายงานผลการฉีดวัคซีนโควิดตั้งแต่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ถึง 10 มีนาคม 2566 ในไทยตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด-19 มีการนำเข้าวัคซีน 5 ชนิดได้แก่ซิโนแวค AstraZeneca ชิโนฟาร์มไฟเซอร์ และโมเดอร์นาโดยอันดับที่มีการฉีดมากสุดคือไฟเซอร์จำนวน 48,867,210 โดสรองลงมา AstraZeneca 48,718,241 โดส โควิดหลังสงกรานต์เพิ่มสายพันธุ์ย่อยของ XBB.1 ด้านนพ.ธงชัย กีรติหัตถยากรอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าสถานการณ์โควิด-19 ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา 21-27 เมษายน พบผู้ป่วยโรคโควิดที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน 1,672 คนเฉลี่ย 239 คนต่อวันผู้ป่วยปอดอักเสบ 390 คนใส่ท่อช่วยหายใจ 148 คนและมีผู้เสียชีวิต 9 คน โดยจะพบผู้ป่วยมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ต่อเนื่องจนถึงฤดูฝนที่กำลังจะถึงนี้และจะเป็นช่วงเปิดเทอมด้วยไม่ต่างจากโรคทางเดินหายใจอื่นๆทั้งไข้หวัดใหญ่โรคติดเชื้อไวรัส RSV แต่ความรุนแรงของโรคโควิด-19 ลดลงอย่างมาก จากการวิเคราะห์ข้อมูลติดตามย้อนหลังช่วง 3-4 ปีพบว่าอัตราป่วยตายของโรคโควิดลดลงจาก 0.98% ช่วงปี 2563 ถึง 2564 เป็น 0.04% ในปีนี้ใกล้เคียงกับไข้หวัดใหญ่และต่ำกว่าไข้เลือดออกนพ.ธงชัยกล่าวอีกว่าปัจจุบันโควิดที่ระบาดคือสายพันธุ์ย่อยของ XBB.1 ซึ่งเป็นลูกหลานของโอมิครอนอาการไม่รุนแรงเป็นเหมือนหวัดธรรมดาทั่วไปซึ่งจุดนี้เองอาจทำให้ประชาชนไม่ได้ระวังจึงแพร่เชื้อต่อกันได้ง่าย สิ่งสำคัญคือต้องระมัดระวังไม่นำเชื้อไปสู่กลุ่มเสี่ยงซึ่งจากข้อมูลผู้เสียชีวิตทุกรายยังพบว่าเป็นกลุ่ม 608 โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัวเรื้อรังดังนั้นจึงขอให้ประชาชนมีความตระหนักแต่ไม่ตระหนก